ไล่หน่อยพี่น้องครับ อ่อนซ่อนเสียงแคนพี่น้องผู้ที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้ที่อยู่เมืองนอกเมืองหน้าได้ยินเสียงแคนแล้วโอ้ยอย่าลืมคิดฮอดบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อจากหมอแคนสวนแอลซิ่งทรง
เอาจักหน่อยนะ
เอาเจ้าหน่อยเอาแล้วย่างไปน้ำย่างพร้อมพี่น้องบัดนี้เอา
ย่างพร้อมแล้ว
สุดยอดหมอแคน นะครับ ระดับหนึ่งของเมืองไทยหรือว่าระดับหนึ่งของ ภาคอีสานพี่น้อง
นิดหนึ่งเกี่ยวกับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด 3 มื้อที่ผ่านมาร่วมมือนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ใน
เดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะ
จังหวัดอีหลีก็คือ
เอาครับผมพี่น้องฟัง แคนมา2-3ไล่แล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ไล่สุดท้ายนี่ <laughs> เป็นไล่เสด็จดีๆ <laughs> มักไล่นี่อยู่ไอ้
เนี่ย
<laughs> เอาไปไอ้ไปเบิ่งงัวก่อนบัดเอานะครับพี่น้องนี่คืออีกกิจกรรมหนึ่งที่หมอแคนคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดนะครับพี่น้องในช่วงว่างๆนะครับว่างการว่างงานนี่แหล้วเนาะไอ้เนาะ นะครับว่างการว่างงานบ่มันบ่ได้ไปไสกะ
แม่น
เลี้ยงงัว นะครับเลี้ยงควายอยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเท่านั้นเนาะไอ้เนาะโอ้สูงแน่เด้อจังไรเด้อพี่น้องเด้อนะครับครับเอา คือก่อนสิฟังเสียงแคนพี่น้องครับ เอาไอ้เอาเบาแล้วเอารับสมัครอยู่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ไปเบิ่งงัวใส่งัวโอ้ยนี่ตีอัน ห้วย
หมอรับอยู่ว่าปีน่ะซื้อแม่มันไปเด้
หมอลำอยู่ว่าปี
ผู้ใจเตี้ยนอ้วนเจ้าของโรงสีน่ะ
โอ้ มาซื้อน้ำเจ้านี่ตี ว้ายหมออันหมอตีตัวนั้น หมอตีโอ้เสียตี
นั่นละเอาอยู่นี่ละ
โอ้ ยังกับเราซื้อเราน่ะมงคลลือชานะ มงคลหน่อย โอ้นี่
เห็นกว้างมันย่างใส่รถอี
บาดโถเพิ่นหูจักแม่นย่างใส่หรือสิย่างต่ำข่อยไล่
บ่
ติเอาอันนี้มันมีลูกเลื่อนจังไหน
มันกำลังสิขึ้น
โอ้
ลูกมัน
โอ้มีลูกปาด
มันทั้งสอง
ลูกทั้งสองเลยติไอ้ ว้าย
กำลังสิขึ้นไม่อีก
ปาดโถลูกตัวแม่หรือตัวผู้
โอ้แม่เหมือน
ปาดลูกก็เป็นตัวแม่พี่น้องลูกก็งามๆงัวออกสีเท่าโบดเนาะแต่ว่าลูกเป็นตัว
ว่าเบิ่งตาลูกมัน
ลูกเป็นตัว
เฮ้ยมันพี่ลูก
ดึงไว้ได้เด้อ มันอยากออกกล้องหรือมัน <laughs> โอ้ยเบิ่งลูกเพิ่นงามงามพี่น้องงามงาม
โอ้ตาลูกมัน
ครับงามงามงามลูกตัวใดล่ะไอ้เนี่ย
ลูกตัวนี้
ลูกแม่นี่บ่พอมันแหม
ลูกพอมันบัก อยู่บ้านนั่นหนองปอบ่
โอ้ผสมจริง
แม่น
ปาดโถเอาอันนี้ก็ลูกสาวอีกตัวนึงที่นี่
ลูกใหญ่อีนั่น
โอ้ใหญ่แม่นี่
น้อย
โอ้ ปาดโถพี่น้องผมแข้งขาดีงัวสีขาวแต่ให้ลูกบดห้วยงามๆจังสี่ห้าอยากได้อันปล่อยบ่อย
ตัวนี้ทั้งตัวแม่
ฮะ
ถ้าตัวเถิกนี่ไปตะโดนแล้ว
โอ้ขันตัวเทิกไปเทโดนแล้วโอ้ตัวแม่เอาไว้ก่อนแม่นบ่
เอาไว้
โอ้ยเอาพี่น้องเบิ่งงัว แม่ลูกงามๆแต่ว่าเราท่านได้ปล่อยเด้อพี่น้องเด้อแค่เพียงว่า อยากให้พี่น้องได้เห็นว่านี่คือกิจกรรมหรือว่าการเฮ็ดให้เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของศิลปินอยู่บ้านอยู่ซองซุปเปอร์สตาร์ในด้านหมอแคนเล่าเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาเลี้ยงงัวเลี้ยงงัว
ไอ้นี่บ่
ไปไอ้ไปยังเห็นแล้วงัวบัดนี้เห็นแล้วพี่น้องเราท่านได้ขายดอกพี่น้องครับผม <laughs> งัวงามงัวงามงัวแม่นี่ลักษณะถูกต้องเลยนะครับผมสูงประมาณ148นะครับพี่น้องถึง150นะครับหางเป็นผู้เป็นพ่วงแข้งขาใหญ่นะครับ หนังหนาซายใหญ่นะครับลึ่งดีนะครับน้ำไตน้ำทึ่งพี่น้องเอาผมอยู่ทึ่งคันแท้เด้อพี่น้องเด้อลูกเพิ่นกำลังกินนมอยู่ ลูกได้จักเดือนละไอ้
เอาได้ มันขีด2-3 เดือน
2-3 เดือนโอ้2 เดือนกว่าแต่ว่าแม่เป็นสัตว์แล้วคืนนี้แล้ว โอ้ยพี่น้องนี่เขาเรียกว่าพันธุกรรมนะครับให้ลูกดีเบิ้งลูกนอกตั้งหลังตรงครับลูกน้อยๆแต่ว่านอกตั้ง
เมื่อวานมันขึ้นมาซ่อมเบิ่งอยู่ดิ กินยาเนี่ยบ่ไม่เรียก
ครับเบิ้งพี่น้องโอ้ยนะครับงามๆพี่น้องครับผมนี่ถือว่าเป็นแม่บล็อกที่ดีเลยนะครับ ไอ้หมอแคนสวนเราเอามาเลี้ยงพ่อได้มีหมูเนาะไอ้เนาะ
แม่น
ย่ำอยู่ทงอยู่ทานะครับผมเอาอันนี้ไถหุดไว้ถ้า10บ้านเข่าที่ไอ้เรื่องไหน
บ่เคยวาน
ไม่บ่บ้านเฮ็ดไหน
ดำ
ดำเอาเฮาเนี่ย
เอาเฮานี่
ป้าดตัวจ้างคนบ่ไอ้
ว่า เกี่ยวกับบ่จ้างยา
เฮ็ดเอง
ยามเฮาแล้วรุ่นหมู่พี่น้องก็มาซอย
โอ้ฉลาดหมายความว่าเฮ็ดเองแต่ว่าแม่นสิแล้วซ่าบัดพี่น้องก็สิมาซอย
เด้ดิ มาซอย
<laughs> โอ้สุดยอดไปไอ้เฮาไป เข้าเถียงหน้าจักหน่อยพี่น้องพูนนะครับคฤหาสน์เพิ่นคฤหาสน์เพิ่น นะครับพี่น้องครับผมโอ้เอาฝนสิมาแล้วจังซี่เนาะไอ้เนาะน้ำคันแท้น้ำอันนี้เฮากับปลูกไว้บางมองเขาเจ้าก็ปลูกกล้วยปลูกหยังน้อยเนาะ
บางหันไอ้บัดนี้สิเอาผักขาดอกทยอยปลูก
โอ้ผักขาเฮานี่ปลูกไว้นี่
ปลูกไว้
ไว้การปลูกผักขาเจ้าต้องไปถามมันหมอลำมายุรีเด้อเราจบ ด้านไอเอกเกษตรศาสตร์ ปลูกต้นผักขาปลูกหาต้นไตสาม <laughs> เอาอันนี้ก็หมอแค่สวนสิปลูกจักหาต้นสิไตซี่บ่ได้ได้แพ้เล่าเด้
โอ้เจ้
เอาพี่น้องครับผมไปฟังเสียงแคนอีกม้วนๆอยู่ กับไอ้สวนเฮาอาจารย์สวนเฮาผู้หลายอยู่เถียง พูดบัดนี้เบิ่งปลามันเล่าพี่น้องเบิ่งปลามันเล่าฟ้ากำลัง
ค่อยบิดไปแค่นั้น
มืดครึ้มมาเนาะพี่น้องเนาะกะคงสิ มันเป็นหน้าฝนเป็นธรรมดาเนาะไอ้สวนเนาะ
แม่น
นะครับเอาว่าหันเบิ่งงัวเบิ่ง ห้างไข่มดแดงเบิ่งสุยางมาแล้วเบิ่งโต๊ะเบิ่งแตนเนี่ยก่อนแตนล่าม
แต่ล่ำ
<laughs> เบิ่งแตนล่ามมาแล้วเอาไอ้ แค้นเขากับสามไร่มาแล้วเนาะเอาอีก2ไร่คือเอาไร่หลักๆที่สิสอนพี่สอนน้องหรือว่าสอนลูกศิษย์ลูกหานะครับอีกไร่ต่อไปไร่อย่าง
ไล่สุดเสนียน
โอ้ไร่สุดเสนนแบบหมอลำลำโอเฮาเนี่ยเอาพี่น้องบาดนี้ฟังแค้นไร่สุดเสนนครับ
แม่น
อันนี้เป็นไร่สุดเสนนครับผมพี่น้อง ส่วนมากพี่น้องสิได้ยินอยู่กับ หมอลำก่อนหมอลำโอเฮาเนี่ยเนาะครับเนาะ สุดสะแนนต่อไปไล่หน่อยไล่ยาวพี่น้อง นี่คือลูกเล่นลูก นะครับศิลป์และลีลาของอาจารย์สวนเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องฟังมวลๆครับผมส่งความหักความแพงส่งความคิดฮอดหา ครับพี่น้องผู้ที่นะครับ โศกเศร้าเหงาหงอย ลบหลีกโรคภัยไข้เจ็บบ่ว่าจะเป็นโรคโควิดขันง่วงควายการล่ำปีสกิน สวดสวดพี่น้องครับผมอ้าวนี่คือไล่สุดแน่หน่อยเนาะ
ครับ
อันนั้นมีปรูนี่เป็นไล่หยัง
ฮะผู้น่ะ
ป รูบางหันไหม
ยาว
เงา
ยาวสลับ
โอ้เงาสลับบ่อันที่อันมีปรูนี่ไหมมันเป็นไล่บ่เขาเอิ้นไล่บ่
โอ้ยบ่
<laughs>
ผู้นี่มันไล่มันเทคนิค
อ๋อเป็นเทคนิคครับผมพี่น้องนี่ที่เพิ่นว่ามันบ่ว่าสิรุ่นใหม่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ แล้วแต่ผู้ใดสิมีเทคนิค
แม่น
เอาอันเจ้าจับอยู่นี่มันหยังไง
ขี้สูตร
ฮะ
ขี้สูตร
โอ้แค้นต้องมีขี้สูตรเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ขี้สูตร
เขาต้องติดตามไล่เด้
อ๋อ
ติดแล้วก็ต้องออก
เอาออก
ผู้ก็เจ้าเจ๊งก็เจ้าก็มือติดเอา
แค่นี่มันมีจักขี้เขาเอิ้นขี้บ่ไอ้
นี่
เขาเอิ้นขี้คือกันมันบ่
เป็นชี้คือกัน
อันนี้
มีดีมีเนอร์
โอ้
มีซีมีเนอร์
ครับครับ
มีเอฟซับเอฟ
โอ้คือกัน
เต็มเมอร์คือกัน
โอ้อันสมัยที่กี้เพิ่นเอิ้นว่าแค้นไล่8ไล่9ไล่ 7
เช่น 8เช่น9เช่น7
ก็อันนั้นคือผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเอิ้น
เราก็เพิ่นเด้อ
แต่ว่าสันสมัยใหม่เขาก็เอิ้นซีวินเนอร์เอวินเนอร์อย่างนี้ติโอ้นะครับพี่น้องนะครับ
แม่น
แค่นี้ เป็นหยังเพิ่นจะเอิ้นเต้าพ่อหูจักบ่
เต้าแค้นนี่ ก็คือจังว่ามันก็มีมาแต่ ปูตะปูตะพ่อตะแม่ก็เจ้าเนาะเขาเจ้าเอิ้นมาเนาะว่าเต้าแค้น
แต่พ่อแต่แม่ ว่าเต้า เต้าแค้น นะครับแล้วแค้นมันมีบ่ว่ามีลูกนี่40มี หน่อยกว่า16ลูกหรือว่าหลายกว่าจังซี่ว่า
มีหน่อยก็มี
อันนี้มัน16หรือยังนี่
16 10
16เนาะตามปกติหลักการก็คือ16เนาะ
แม่น
ตามที่ผมนับเบิ่งนะครับเช่นมี16สีเงาสีสันอยู่กับเสียงมันน้อยเนาะ
แม่น
นะครับเอานี่พี่น้องครับผมนี่คือบางหันไล่สุดแน่นจากสุดยอดหมอแคนนะครับเบอร์หนึ่งนะครับของภาคอีสานก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะอันเห็นพี่แป๊บพี่แป๊บว่าหันผ่านไปอันแม่นพี่นางเด้อเพิ่นบ่เราบ่อยากออกกล้อง <laughs> สิเป็นมาแต่ใดนะครับสิบ่ค่อยออกกล้องเห็นกล้องแล่นโลดครับ
มาแต่ใดดอก
แม่บ้านเพิ่นแม่บ้านเพิ่นเอาไอ้บัดนี้เอาไปอีกไล่นึงก็แล้วกันไล่นี่ไล่หยังบัดไอ้
เอาเป็นไรไง
โอ้ไล่ไงไล่ไงเอาไล่ไงเนี่ยปิดท้ายด้วยยาวเนาะไอ้เนาะ
ครับ
เอาไล่ไงปิดท้ายด้วยยาวเด้อพี่น้องเด้อเอาฟังไล่ไงครับ เฮ้ยอ่อนซ่อนดิ อดบ่ได้อดบ่ได้ออกจากไหน สุดยอดพี่น้องสุดยอด นี่คือไรไง ของแท้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่มันหยังโอ้ย โอ้ย สไตล์เพื่อนพี่น้อง ฟังแล้ว เฮ็ดให้สะอ่อนกับเสียงแคนเฮ็ดให้คิดพ้อ บ้านไฮบ้านหน้าเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอาฟังม่วนๆนำกันครับ ฮึบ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  คิดฮอดผู้เฒ่าผู้โถคิดฮอดอีแม่อีพ่อเด้ ฟ้อนจังซี่เนาะผู้เฒ่าเก่าพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบ สุดยอด หมอแคน ฮึบฮึบฮึบ อันนี้คือเต้ยพี่น้องฮึบ เฮ้ย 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 ฮึบ สุดยอดพี่น้องสุดยอด สวดสวดพี่น้องครับผมโอ้ยเยี่ยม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 พี่น้องให้ของแพง <laughs> เอาที่ว่า
ม่วนบ่พี่น้อง
อาจารย์สวนส่งความหักความแพงส่งความคิดฮอดหาพี่หาน้องในช่วงโควิดจังซี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ในช่วงโควิดจังซี่พี่น้อง
ใจพี่น้องคืดหลาย
แมนอย่าคิดหลายให้สู้ไปพร้อมๆกันพี่น้องเป็นทั่วประเทศไทยเป็นทั่วโลกช่วงนี้สำคัญแล้วนะครับผมให้ไปย่านชุมชนคนพูนผ่านกับปิดใส่แมสน้ำเนาะพี่น้องเนาะให้ระมัดระวังไว้กันแล้วกันบ่ว่าสิเป็น
ครับ
คนไทยเฮาหรือคนต่างประเทศทั่วโลกเป็นให้สู้ๆไปนำกันพี่น้องครับผมสำคัญแล้วนะครับมีโรคคนแล้วยังมีโรคงัวโรคควายนำ
โอ
ช่วงนี้เนาะอยู่ไทย้เฮาหนักที่สุดก็คือ lumpy skin นะครับพี่น้องให้ พากันระมัดระวังนะครับ lumpy skin เกิดจากแมงเด้อพี่น้องเด้อนะครับเกิดจากแมง แมงบ้านยุ่งหรือว่าเรียกลินเฮาเนี่ยสุยางนะครับ ที่ไปกัดงัวเฮามันเกิดปล่อยเชื้อได้นะไอ้
เจ้
นะครับเฮ็ดให้งัวเป็นตุ่มเขาเอิ้นว่า lumpy skin นะครับแต่ว่าเฮาก็ตอนนี้ผมอยากรักษามีแต่ยา เขาเอิ้นว่ารักษาไปตาม อาการนะครับเนาะเอาให้พี่น้องทุกคนทุกคนอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันแล้วกันผู้ขาสมชายฆ้องสามจูมนะครับพร้อมด้วยไอพีหมอแคนสวนนะครับช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับฮัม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 
นะ
ฝากไว้กันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะพี่น้องหรือว่าสิบ่พลาดที่ต่อไปมือหน้าสิไปเบิ่งหมอลำหมอแคนไหนผู้ข้าสิบอกไว้ล่วงหน้านะครับกดกระดิ่งไว้ในกระดิ่งได้อพี่น้องเด้อให้อยู่ดีมีแห้งทุกๆท่านครับสวัสดีครับ